เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในหน้าดาวน์โหลดของ Jujutsu Kaisen ครับ ตอนนี้นะครับอ่าเปิดให้โหลดแล้วนะครับ แต่ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกข่าวสารนะครับว่ามันดาวน์โหลดได้แล้วนะครับอ่าหลังจากที่เราเข้าเกมแล้วก็ยืนยันตรงนั้นแล้วนะครับ ก็จะมีให้เลือกภาษาด้วยนะครับ ก็คือภาษาไทยตอนนี้ไม่รู้ว่าแปลเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่น่าจะโอเคแล้วนะครับ อ่าเลือกภาษาไปนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นภาษาไทยละนะครับแล้วก็ใส่รันพานนะครับ ตรงนี้ผมขอเบลอนิดนึงนะ มันก็จะประมวลแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ อ่า โอเค หน้าตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะกด สตาร์ท อ่า ทีนี้ เอ่อ ส่วนใหญ่นะครับ ที่ถามกันมาว่าคนไทยเล่นเซิร์ฟไหนกันนะครับ ก็คือปกติแล้วคนไทยก็เลื่อนนะครับ เลื่อนมาด้านล่าง อาจจะมีรายการเซิร์ฟเวอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีเอ่อไต้หวันฮ่องกงครับ แล้วก็มีเอ่ออเมริกานะครับ แล้วก็มียุโรปนะครับ ตอนนี้ก็เซิร์ฟยังไม่เปิดบริการนะครับ มันก็จะอยู่ระหว่างปรับปรุงนะครับ ก็เนี่ย Korea อ่า นี่เป็น Korea นะครับ เนี่ยครับ คนไทยส่วนใหญ่นะครับ อยู่ Southeast Asia ทั้งนั้นนะครับ ก็คือเซิร์ฟ ซี นั่นเองนะครับ ก็กดเลย แต่ที่มันแนะนำให้อยู่เซิร์ฟนี้เพราะว่า ping มันเอ่อใกล้เคียงกว่านะครับ ping มันน้อยกว่าอืมนะครับ ส่วนใหญ่คนไทยอยู่เซิร์ฟนี้นะครับ แต่ว่าเอ่อในเรื่องของเอ่ออยู่เซิร์ฟไหนมันก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ ตอนนี้เพราะว่ายังไม่มี พี วี พี นั่นเองนะครับ ตัวเกมยังไม่มี พี วี พี นะครับ จากเอ่อเซิร์ฟญี่ปุ่นที่เปิดมาราวๆเกือบปีนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี พี วี พี เออไม่รู้จะให้เลือกเซิร์ฟทำไมนะครับกดยืนยันไปอาจจะมีอัปเดตภายหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี วี พี ตอนนี้ก็มีแค่เนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ฟาร์มปกตินั่นกดยืนยันนะครับอ่ะเดี๋ยวเซิร์ฟก็จะบอกว่านะครับอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะครับเอ่อ jujutsukaisen phantom parade นะครับจะเปิดตัวในวันที่เอ่อเจ็ดพฤศจิกายนนะครับแต่เวลาเก้า เก้าโมงเช้านะครับเวลาไทยนะโปรดเอ่อรออีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมก็เมนูด้านล่างก็อย่าลืมนะครับเอ่อเหลืออีกสี่สิบหกชั่วโมงก็คือประมาณสองวันนั่นเองนะครับ ก็เอ่ออย่าลืมด้วยนะครับที่เอ่อผมบอกไปนะครับว่าเอ่ออย่าไปลืมทำกิจกรรมให้ครบนะครับ ก็ตอนนี้นะครับหน้าเว็บหน้าอะไรก็เอ่อทำกิจกรรมให้ครบนะครับ เพื่อได้เอ่อเงินในเกมมากดกาชาแล้วก็กาชานะครับ ได้เพิ่มเติมนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ผมขอลาผม TAKUJI ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม